แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที
แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ เออหนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ <laughs> หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร <laughs> จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเสมอนะคะ